ว่านปุ๋ยค่ะว่านปุ๋ย
ก็บ่ใครดอก
ผู้หนึ่งหว่านผู้หนึ่งนั่งเบิ่ง <laughs> ตอนหญ้าเป็นตัว <laughs> เป็นหยังกดวีดีเออ <laughs> ยูเซอร์ภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ Hello my friend thank you so much <laughs> พูดเป็นยางวานโอ้ยพุ่นพุ่น <laughs> ข่อยแล่นเอาเด้อข่อยไอ้หลอดบ่ให้วานหนา <laughs> เอาเพราะมันขึ้นได้ยายอ้อยว่าซั่น
เออ นี่ลาน เพื่อนอันเพื่อน บ่ได้จ้างแค่ปุ๋ยนี่ล่ะ
<laughs>
แนวอื่นน่ะ ก็ว่าเอิ้นบ่ได้จ้างค่ะ น้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะ
เว้ยเบิดจักบาทแล้วเด้นี่เฮ็ดงานน่ะเฮ็ดนาน่ะ
เอา
อืม
ถ้าแม่นดำนะติ ดำตั้งแต่ ดำมาฮอดให้นี่ นี่ล่ะ
อืม
ได้เบียร์2กระสอบ หัวซับ
ซอยนี่นี่แม่นบ่ <laughs> ซอย
เออซอย
บ่ได้จ้างเด้นี่
นี่งานช่วยนะคะ
บ่ได้จ้างนี่ได้ซอยเบิดเบียร์ 2-3 กระสอบ
ไม่ใช่งานอะไร
<laughs> มันเงินหลาย
มันเป็นงานเหมา
เอองานเหมานี่
งานช่วยงานช่วยนี่
งานเหมานี่บ่ไหวเดะ
เบียร์ 2กระสอบ อันนี้ ย่อมย่อมนะนี่เบิดเบียร์สองเกือบ2ลังนะ
ผสมยูเรียนำบ่
อัน เนี่ยนะ
อืมของแม่มันขึ้นนั่น
เออจังว่ามันกอง
อืมจังว่ามันกอง
มานี่
ตามสบายเลยเด้อค่ะ
เออ สร้างขอเขาเมื่อนั่น งานบุญมันเบิดเนาะ บุญมันแล้ว มันเลยพอมีของกิน เขา
เขาก็เลยมาพี่ <laughs> เออ
เลยไปซื้อ เออพอดีพ่อหมู่หันลาพ่อเซี่ยวหันลาบอกมากินว่าไปกินว่า
อา
เออบ่ใจเลยว่ะ
อา
ไม่มาเลย
บ่ เสี่ยวทางใดเสี่ยวทางใด
ว้าย มีอยู่ละเนาะ ไปบ่สั่น
ตามค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอตัวด้วยค่ะขอบคุณ
แต่ว่าเขา อันนี้ได้เดี๋ยวนี้
เจ้าของนา และทุกท่านครับ <chuckles> และทุกคนขอบคุณนะคะ <chuckles> ขอบคุณหลายๆนะน้องกระท่อม ขอบคุณมากมายนะคะ
ว่าสิหาของเงินฝากให้ไปให้ลูกได้เหมือนนี้
พู้น ว่าแม่นลูกสิฝากมาให้แม่เดะ แม่ไปให้ลูกพู้นเดะ อือ แม่แฮ่งอยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ผู้ลูกบัดนี้บ่ได้ฝากมาให้แม่จักเที่ยทุกคนเอ้ย
ได้อัน สิได้ไปอัน
ป้านัทป้านัทสวัสดีค่ะ
มื้อนี้ละมื้อนี้ละเขาลดลงมื้อนี้กรุงเทพ
อืม
กรุงเทพลงมื้อนี้วันอังคาร
นี่แหละคนเป็นแม่เนาะค่ะเนาะทุกคน
โอ้ยสิเว้าหลาย
คนเป็นแม่บ่มีก็หาให้ลูกค่ะสวัสดีค่ะแม่น้องเล
เฮายังไง
อืม
เลยว่า
ก่อนนะคนเป็นแม่หา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสองทุ่งสามทุ่งเด้อค่ะผู้เดียว สามทุ่งเนี่ยบ่ หลายไร่อยู่เด้อค่ะสามทุ่งเนี่ยบัดทีนี้ เอาอีกแล้วว่าซั่น <laughs> พามาเฮ็ดเวียกแต่เช้าอีกแล้ว เฮ็ดแต่เช้าแล้วค่ะบ้านพุ่นก็ คนเป็นแม่เนาะค่ะเดี๋ยวนะคะ คนเป็นแม่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อยากให้ลูกกินดีเนาะ เจ้าของเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหมดเด้อเวลาขายข้าวก็ส่งไปให้ลูกเด้อ เจ้าของนี่บ่มีว่าสิใช้เลย ลูกบ่มีก็ส่งไปให้ลูกเบิดค่ะขายข้าวแล้วแล้วเอาไว้แต่ค่าปุ๋ยกับค่าจ้างรถไถนา พอเวลาค่าเกี่ยวจั่งอีกว่าอีกเที่ยหนึ่งว่าซั้น <laughs> โอ๊ยเนาะค่ะ <laughs> อันทั่วอยู่อะ